สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมาเปิดดวงให้กับคนรอรักเก่านะคะ เริ่มจากชาวเมษนะคะ ก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ กรณีรอรักเก่าคือต้องเลิกกันขาดแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันนะคะ ให้ดูดวงคนมีคู่ไปก่อนนะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลย ในกองแรกเนี่ยจะเป็นพลังงานของคุณเมษนะคะ กองที่สองเป็นพลังงานของคนรักเก่า แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ Ace of Wands ขึ้นกับหัว ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจหรือว่าให้โอกาสกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดนะ ไพ่ใบแรกมาก็เป็น Ace of Pentacles นะคะ แต่ขึ้นกับหัว ก็ความสัมพันธ์นี้เนี่ยสำหรับตัวคุณเมษเองอาจจะมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณค่อนข้างที่จะทุ่มเท แล้วก็มีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มาก พอผิดหวังเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเสียความรู้สึกนะคะ คุณก็ผิดหวังแบบหนักอะค่ะ เจ็บก็เจ็บแรงนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็น The Tower ขึ้นกับหัว อ่า ดูเหมือนชาวเมษเองพยายามจะประคับประคองสถานการณ์มาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมันก็เต็มที่แล้วค่ะ แต่ว่ามันไปต่อไปได้จริงๆอ่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณถึงจุดที่มันต้องขาดนะคะ แต่ถามว่าคุณเมษเห็นความสำคัญแล้วก็มีความพยายามไหมที่ผ่านมาในอดีตอ่ะ เมย์มองว่าคุณเนี่ยเต็มที่เกินร้อยนะคะ ใบต่อมาค่ะ เป็นไพ่แฮงแมนนะ ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้ว แต่ตัวคุณก็ยังระลึกถึงความสัมพันธ์เก่าตรงนี้ แล้วก็ยังมีบางช่วงเวลาที่รู้สึก เอ่อ เจ็บปวดนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ยังคงเหมือนกับยึดติดนะ ถ้าพูดถึงว่าโดนเขาทำให้เจ็บก็คือยังไม่ได้ให้อภัยอะไรกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมย์มองว่าตัวคุณน่ะแอบคิดถึงนะคะ เรื่องราวเก่าๆอยู่บ่อยๆนะ มันก็เลยทำให้ในตอนนี้คุณอาจจะเดินหน้าไม่ได้เต็มที่นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะดวงดาวหรือเปล่า ทำให้ในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมเนี่ย ไม่หลายๆคนที่ตัดใจจากคนรักไปแล้วเนี่ยกลับมาหวนนึกถึงนะคะ มีอาการแบบว่า เอ่อ เว่นเวอร์ถึงคนรักเก่านะคะ เยอะขึ้นนะในช่วงเวลานี้นะคะ อ่า ใบสุดท้ายของคุณเป็น Ace of Swords นะ ขึ้นกับหัวด้วย เหมือนคุณสองจิตสองใจค่ะ การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันไม่เด็ดขาดนะคะ อย่างที่เมย์พูดเมื่อกี้เลยว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับเราตัดใจไปแล้วแหละ เราโอเคแล้วในเดือนที่ผ่านๆมา แต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความอ่อนไหว แล้วก็เกิดเป็นสองจิตสองใจว่าเอ๊ะ มันสามารถจะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนมาได้ไหม หรือว่ามันจะสามารถแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่างได้ไหม มันจะมีโอกาสมีข่าวดีอะไรเข้ามาไหมนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ถึงกับอยู่ไม่ได้ แต่เมย์มองว่าคุณแค่ ว้าวุ่นใจแล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึกรำคาญเหมือนกัน บางทีอาจจะรำคาญตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคนรักเก่าบ้าง โอ้เขาได้เป็นไพ่คทานะคะ คนนี้เป็นคนค่อนข้างจะมีแบบอีโก้เยอะนะ เป็นคนแบบพูดง่ายๆเลยหลงตัวเองอะไรแบบนี้นิดๆนะคะ เพราะว่าเขารูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ แล้วก็เมย์มองว่าช่วงเนี้ยเขาก็มีคนเข้าหาอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังดูดีอะนะ แล้วก็ยังมีไพ่ คทามาอีกนะคะ เป็นอัศวินถือคทา อืม น่าที่จะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ มองว่ายังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครหรอก แต่ว่าเขาก็หว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะ ตามบุคลิกเขาตามนิสัยเขา แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยก็มองว่ารุ่งเรืองด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้มีความโดดเด่น แล้วก็ใบต่อมาเป็น The Hermit นะคะ อืม ถ้าถามว่าเขายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆของคุณสองคนไหม เมย์มองว่าเขายังคิดถึงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ คิดอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะทบทวนดูนะคะว่าเขามีส่วนผิดไหมอะไรไหม เขาเองก็ ไม่ใช่เป็นคนที่นิสัยไม่ดีอะไรแบบนั้น แต่เมย์มองว่าเขาแค่เป็นคนมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เมย์มองว่าเขาเองก็ทบทวนถึงเรื่องเก่าเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปด้วยค่ะ เขา move on ได้ไม่เหมือนเราอะนะ แล้วก็ใบสุดท้ายไพ่ดีนะคะ เป็น The Emperor ท้ายที่สุดเมย์มองว่าเขาจะเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะ ตามสัจธรรมแล้วก็ทำตัวดีขึ้นนะคะ ทีนี้ว่าจะกลับมา ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วคบกันต่อได้ไหม อันนี้มันแล้วแต่เคสเลย แต่เมย์มองว่าท้ายที่สุดเนี่ย พลังงานของคนรักเก่าคุณเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตัวคุณเนี่ยจะสามารถแบบหลุดออกจากความรู้สึกอึดอัดเป็น The Hangman ได้ไหมอะนะคะ ในเดือนต่อๆไปเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของเดือนนี้กันก่อน คุณยังต้องรักษาใจนะคะ อืม เหมือนกับว่าเป็นแผลที่แบบบางคนอาจจะบอกว่านานแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกอยู่อะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องคุยกับตัวเองเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้ ก็ไม่ผิดนะ ถ้าเรายังไม่หายเราจะต้อง allow แบบว่าตัวเองอะนะคะ อนุญาตให้ตัวเองอะเสียใจได้บ้าง ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดนะคะ รู้อยู่ว่าชาวเมษเป็นคนที่แบบไม่ชอบจมตัวเองอยู่กับอดีต แต่ว่าบางครั้งถ้าเราอ่อนแออยู่ เราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ไพ่ The Chariot ค่ะ ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมีข่าวข่าวเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะ คนที่ห่างกันไปแล้วเนี่ยกลับคืนมา อาจจะได้ได้รับข่าวจากคนรู้จักหรือว่าอาจจะได้ดูโซเชียลอะไรต่างๆนะคะ ก็ ถึงคุณสองคนจะยังมีช่องว่างระหว่างกัน แต่เมย์มองว่าในอนาคตมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นการปรับความเข้าใจและเป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่ได้คบกันต่อก็ตามนะ ไพ่เดทกลับหัวนะคะ เรื่องราวตรงนี้ยังไม่ได้จบบริบูรณ์นะคะ ยังมีโอกาสได้ย้อนกลับมาเคลียร์อยู่นะ แล้วก็มี The Fool ที่กลับหัวด้วย ทั้งคุณและเขายังไม่ได้แบบเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังกับใครนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขาดจากกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้เขาเองจะ move on ใช้ชีวิต แต่เขายังไม่ได้มอบหัวใจเขาให้กับใครนะ ไม่ได้เทียบเท่าคุณนะตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาได้นะคะ ก็หวังว่าชาวเมษจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กัน อืม โอเค Unrequited Love นะคะ อ่า Forgiving and Learning แล้วก็ Calling in Soulmate คือความสัมพันธ์ในตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ เหมือนไพ่ท้ายสำรับบอกอะไร Ace of Wands ขึ้นกลับหัว แต่ว่า อ่าไม่ได้หมายความว่าเราหมดหวังในเรื่องราวของการที่ได้กลับมาเคลียร์ใจหรือว่าเริ่มกันใหม่นะคะ ถ้าเราส่งพลังงานด้านบวกถึงกัน โอกาสที่จะได้วนกลับมามันก็เร็วขึ้น แล้วก็มันจะมีการแบบขอโทษการให้อภัยกันด้วย เพราะว่าทางฝั่งคนรักเนี่ยพลังงานเขาก็จะโตขึ้นนะคะ มันจะแบบไม่ได้ต้องทะเลาะกันแรงๆเหมือนเมื่อก่อน มันจะมีการปรับความเข้าใจได้แน่นอนนะ ทีนี้ไอ้เรื่องของการตัดสินใจว่าจะกลับมาคบไม่คบเนี่ย อันนี้เป็นแล้วแต่เคสนะคะ พลังงานเนี่ยคือเขาให้มาว่าถ้าเราคิดบวกเราคิดดีเนี่ย มันจะดึงดูดคนรักเก่าให้ให้กลับมาเอ่อเคลียร์กับเราได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายที่คำแนะนำจาก Angel Answer กันนะคะ Communicate clearly take action แล้วก็ listen to your intuition จะมีโอกาสได้คุยกันค่ะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาการันตีนะคะ ไพ่ communicate clearly นะคะ take action ก็คือตัดสินใจเมื่อคุยเมื่อเคลียร์แล้วก็จะมีการได้ตัดสินใจแหละว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ แล้วก็ ให้ตัดสินใจไปตามความรู้สึกตามหัวใจตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มีแต่การเรียนรู้เนาะ แล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ น่าจะไม่เกินสามเดือนนี้นะคะ คือไม่นานเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ในเดือนนี้เลย แต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เคลียร์แน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสามสำรับเนี่ยพลังงานออกมาตรงกันนะคะ ก็ถ้าอยากน้อมรับคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับได้เลยตรงคอมเมนต์เนาะ แล้วถ้าอยากจะเช็คส่วนตัวก็ได้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามโปรก่อนได้ค่ะยินดีนะ วันนี้แม่หมอไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ